เจ้าของรีสอร์ทดังเผยเคล็ดลับ ถูกรางวัลที่ 1 ที่แท้ขอหวยจากต้นมะขามอายุ100 ปี เจ้าของรีสอร์ทชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานี เผยที่มาโชคลาภก้อนใหญ่หลังถูกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มีนาคม 64 รับเงิน 12 ล้านบาท ร้อยตรีธนวิทย์ เสถียรโชคอายุ 68 ปีเจ้าของรีสอร์ทน้ำหอมรีสอร์ทชื่อดังของอุทัยธานี เผยที่มาโชคลาภก้อนใหญ่ของตนเอง หลังถูกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มีนาคม 64 เลข 890422 จำนวน 2 ใบ เป็นจำนวนเงิน 12 ล้านบาท ร้อยตรีธนวัฒน์เปิดเผยว่าตนเองได้เคยไปจุดธูปไหว้บนบานกับต้นมะขามยักษ์อายุกว่า100 ปี ที่ยืนต้นตระหง่านหน้าบ้าน นายแจ๋ว ชำนิเขตการอายุ 83 ปี บ้านเลขที่ 4/1 หมู่ 6 บ้านหนองชุมแสง ตำบลทับทัน อำเภอทับทัน ขอให้ได้รับโชคใหญ่จากการแก้บน จากนั้นตนก็มาถูกรางวัลที่ 1 สมใจจึงได้ซื้อผ้าสามสีไปผูกที่โคนต้นมะขามพร้อมจัดแก้บน หัวหมูตามที่บนไว้ ทั้งลูกค้าที่ไปพักที่รีสอร์ททราบว่าตนถูกหวยต่างมาสอบถามถึงที่มาของโชคครั้งนี้ ตนจึงบอกไม่ได้ปิดบังและมีผู้ขอให้พาไปจุดธูปไหว้หลายราย ด้านนายแจ๋ว ชำนิเขตการอายุ 83 ปี คนเก่าแก่ในพื้นที่บอกว่า เกิดจากตนก็พบเห็นต้นมะขามต้นนี้ที่หน้าบ้านแล้ว จากคำบอกเล่าผู้เฒ่าผู้แก่ต่างยืนยันว่าต้นมะขามยักษ์ต้นนี้มีอายุกว่า100 ปี จากประสบการณ์ของตนเองที่เคยเห็นมีเงาคนยืนตะคุ่มใต้ต้น และเคยเห็นเลขแต่ไม่ได้ซื้อที่ผ่านมาช่วงที่มะขามมีฝัก ก็จะไม่มีใครกล้าขึ้นไปเก็บ ปล่อยให้สุกและหล่นลงมาเอง กิ่งก้านสาขาที่แผ่ออกไปก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปตัด เพราะกลัวอาถรรพ์ แม้กิ่งหักลงมาเวลาจะตัด ต้องให้พระมาทำพิธีเสียก่อน ที่ผ่านมามีชาวบ้านจากถิ่นที่เข้ามาพัก ในน้ำหอมรีสอร์ทและเที่ยวในหมู่บ้านได้แวะเวียนเข้ามาขอเลขเด็ดสังเกตว่ามีผู้คน กลับนำมาแก้บนกันหลายครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ร้อยตรีธนวิทย์ และนายแจ๋วพร้อมชาวบ้านจุดธูป 16 ดอกไหว้ต้นมะขาม เพื่อขอโชคลาภและนำแป้ง ไปลูบที่โคนต้น แล้วชวนกันดูได้เลข 348 โดยเตรียมจะนำไปเสี่ยงโชคเพื่อหวังโชคในงวด 16 พฤษภาคมนี้